ไป ไป
แล้วแต่พ่อเลยแล้วแต่พ่อเลย เออน่าจะจริง น้ำตกได้ไหมน้อง เราจะถ่ายยันจบเลย
ใช่
ถ่ายยันจบเลย คนเอียงกล้องก็เอียงตาม อันนี้ต้องจับไปให้มัน เอาเบลนะมันเหวี่ยงนะ เชียงใหม่ เชียงใหม่มาไม่ได้เล่นนี้คือมาไปไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ กดถ่ายไว้หรือเปล่าอ่ะ
เชียงใหม่คือมันไม่ทายเนี่ย เชียงใหม่มาไม่ได้เชียงใหม่มาเชียงใหม่ มาถึงเชียงใหม่ไม่เลยวันนี้แปลว่ามาไม่ถึงนะ ข้างหน้าไหม ไปแล้วพี่น้อง
ยาวไปยาวไป แอว
สีฟ้าด้วยชอบเลย
เอื้อ
เบาหน่อยก็ได้เบาหน่อยก็ได้ เบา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 
เบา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  เดี๋ยวชนครับ
สงสัยแบบน่าจะแบบนี่ก็จะ เบา ค่อยๆค่อยๆดันไปค่อยๆดันไป
เขาไม่ไปอ่ะ
น่าน่าจะเล่นตอนคืนได้ ถ้ามีไฟทางให้ด้วย
เขาไม่ไปอ่ะ
เบรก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 
อืม
การจราจรแออัดนะ เอาไว้แค่นี้แล้วกัน
อ่ะหันหน้ากล้องกลับมา ครับ
ปุ่มไหนปุ่มไหน
กด